คำเตือน เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
สวัสดีครับผมกลับมาพบกับแจ็คบอลเนะครับในวันพฤหัสบดีที่ 25 กันยายน 2568 ในช่วง 2 ตัวชัวร์หน้าช่องไปกับแจ็คบอลทูเดย์ครับผลงานเมื่อวานนี้เป็นยังไงบ้างครับอาร์เซนอลนะครับก็สามารถเอาชนะได้ 2 ประตูนะครับแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับชนะ2 ประตูต่อ 0 พอดีคำกันเลยทีเดียว และผลงานในอาณาจักรแจ็คบอลเดย์เป็นยังไงบ้างครับสุดประทับใจกันหรือเปล่าครับแนวทางที่ผมวางไว้ให้ทั้งหมดนะครับ9ทีมก็ชนะถึง 8 ทีม แพ้ไปเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้น และรอบเช้านะครับ3ตัวที่เน้นที่ให้ไปก็มาครบทุกตัวตน ถ้าใครที่อยากได้แนวทางดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถกดได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ของบอลทูเดย์นะครับหรืออีกหนึ่งช่องทางครับ add ไลน์ @ft19 ครับบอกได้เลยว่าสุดประทับใจกันแน่นอน ก่อนที่จะไปฟัง 2 ตัวชัวร์หน้าช่องนะครับอยากให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของบอลทูเดย์กันด้วยนะครับเราเริ่มที่คู่แรกกันก่อนเลยดีกว่าครับคู่แรกนะครับวันนี้เราจะดูในศึกลาลิก้าสเปนครับเป็นคู่ระหว่างเรอัล โอเบียโดนะครับเจอกับบาร์เซโลนาครับคู่นี้ต้องบอกว่าโอ้โหบาร์เซโลนาเนี่ยดูดีกว่าทุกทางแล้วก็ชัดเจนมากๆครับเพราะว่าบาร์เซโลนานะครับผลงาน 5 นัดหลังสุดเนี่ยต้องบอกว่าทำผลงานได้ดีมากๆครับยังไม่พ่ายแพ้ให้กับทีมใดลงเล่นมา 5 นัดนะครับสามารถทำประตูเนี่ยเกิน 15 ประตูเรียกได้ว่าดุดันเหลือเกินครับส่วนเรอัล โอเบียโดนะครับต้องบอกว่าผลงานเนี่ยย่ำแย่เหลือเกินครับแพ้แทบทุกนัดเลยครับสามารถเอาชนะเรอัลโซเซดัดได้นัดเดียวนอกนั้นครับมีแต่คำว่าแพ้แพ้และก็แพ้ครับยิ่งมาเจอทีมที่กำลังลุ้นแชมป์กับเรอัลมาดริดอย่างบาร์เซโลนาด้วยวันนี้ครับบาร์เซโลนาจัดหนักจัดเต็มกันแน่นอนเพราะว่าเมื่อวานนี้นะครับเรอัลมาดริดเนี่ยสามารถเก็บชัยชนะได้ครับทำให้บาร์เซโลนานะครับจะต้องโฟกัสเพื่อไล่บี้เรอัลมาดริดให้ได้นะครับเพราะเรอัลมาดริดเนี่ยยังไม่พ่ายแพ้เป็นจ่าฝูงของตารางซึ่งวันนี้ครับเงื่อนไขนะครับบาร์เซโลนาเนี่ยต้องชนะถึง 2 ประตูถึงจะได้ชูกำปั้นแต่ผมมองว่าไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าตัวเล่นต่างๆนะครับบาร์เซโลนาเนี่ยพร้อมมากๆครับและสถิตินะครับเฉลี่ยเนี่ย1นัดนะครับบาร์เซโลนาสามารถทำได้ถึง 3 ประตู ผมมองว่ามีโอกาสครับวันนี้ที่บาร์เซโลนาครับจะบุกชนะเรอัลเบโดมากกว่า 2 ประตูอย่างแน่นอนครับเลือกเชียร์ที่บาร์เซโลนากันได้เลยครับส่วนอีกหนึ่งคู่นะครับเป็นคู่ระหว่างยูโรป้าลีกนะครับคู่ระหว่างลีลนะครับเจอกับบรานลีลเป็นทีมจากฝรั่งเศสครับเจอกับบานทีมจากนอร์เวย์ครับผลงานต้องบอกว่าทั้ง 2 ทีมเนี่ยในลีกเนี่ยดูดีกันทีเดียวทั้ง 2 คู่นะครับเพราะว่าลีลนะครับเล่นในลีกของตัวเองนะครับ5นัดหลังสุดนะครับแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวคือแพ้นัดล่าสุดถึง 3 ประตู ส่วนบาร์เนี่ยต้องบอกเป็นทีมที่ผลงานดีมากๆครับ5นัดหลังสุดครับสามารถเก็บชนะได้ทุกนัด และกว่าที่จะผ่านมาในรอบนี้นะครับบาร์เนี่ยก็ทำผลงานได้ดีมากๆครับสามารถไล่ถล่มทีมที่เจอกันในรอบคัดเลือกเนี่ยแทบทุกนัดเลยครับและวันนี้ครับเงื่อนไขนะครับเจ้าบ้านอย่างลีลครับต้องชนะมากกว่า 2 ประตูขึ้นไปถึงจะได้ชูกำปั้นครับโอ้โหผมบอกเลยว่ายากเหลือเกินครับเพราะลีลปีนี้นะครับ ผลงานเนี่ยครับเสียประตูแทบทุกนัดเลย 5 นัดหลังสุดครับเสียไปถึง 4 นัดติดต่อกัน ซึ่งผมมองว่าโอกาสที่บาร์เนี่ยจะแพ้ลีลล์จะแพ้เต็มที่ก็แพ้เพียงแค่ 1 ประตูเท่านั้น และมีโอกาสที่จะสร้างเซอร์ไพรส์บุกไปเอาชนะลีลล์ถึงถิ่นได้ครับเพราะว่าลีลล์เนี่ยต้องบอกว่าเกมรับเนี่ยปีนี้อ่อนปวกเปียกเหลือเกิน และแนวรุกของบาร์ต้องบอกว่าดุดันเหลือเกินครับทำประตูเฉลี่ยเนี่ยนัดละถึง 3 ประตูเลย วันนี้ผมบอกว่าสูสีเงื่อนไขแบบนี้ครับเปิดมาที่แบบว่าแพงโอเวอร์เกินไปเลือกเชียร์ไปที่บาร์กันดีกว่าครับผมมองว่าบาร์วันนี้มีโอกาสครับยันเสมอและมีโอกาสบุกชนะลีลล์ถึงถิ่นด้วยซ้ำครับ2ตัวชัวร์เราจะไปกันที่บาร์เซโลนาและบรานจะสร้างความประทับใจให้กับ FC แจ็คบอลเรกันแน่นอนครับส่วนแนวทางอื่นๆเพิ่มเติมก็สามารถกดได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ของบอลทูเดย์หรือ @ft19 ครับรับรองสุดประทับใจไปกับแจ็คบอลเรกันแน่นอนให้รู้ระบบจบที่แจ็คบ้าบอลบอลทูเดย์ไร